ไอ้จัดที่นี่เหรอ
โอ้องไอ้เงี้ย
มึงกลัวเปล่าโถไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเกมหมด
เอาออกอูอูงี้อูอาเงี้ย เออโอ้ยไอ้
เอ้า
อีองอีอับเอออูไออูอาอามึงเอาโอ่งไอก็ออกอามึงอามึงโอนอาไออีโอไปครับโอ้ไอไอโอ้ไอโอ
นี่ มึงมารับงานนี้นะมึงมารับงานนี้
เอออาไอเออไม่เอาโอ่งอ่ะโอ้อาอูอาโอเอลอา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 โอ ไออามึงอ่ะไอเอลอาก็มาเอาอ่าน อ่านไอ้อะ
ไอ้ไหนพูดด้วย
ขนมกรุบ
ครับนายหญิง
คนพวกนี้เป็นใคร
บางทีเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่มาส่งของให้กับเราหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น
แต่ผมเองก็ไม่ทราบ
ใกล้ไป
โอ้โหนี่นี่การแย่งนี่อุดยอดโอ้ไอ้ไอ้หน้าอี
หน้าผีอะไรกันครับ
ใช่ครับหน้าพี่เหมือนอี พี่พอดีนี่เมื่อไอ้จักรมึงดูเลยเร็วๆ
ไอ้อะอ่างอ๋องอมอื้ออ่าว
ถ้าใช่เนี่ย ก็ต้องเช็คของก่อนว่าจริงหรือเปล่า
อ่าไอ้อ้อไอ้ครับ
ขนมกรุบเปิด เช็คของ
เปิดได้ เปิดได้
เปิดได้ครับ
เออเร็วไอ้ใหญ่เดี๋ยวตำรวจมา เช็คของเลย ไอ้แจ๊ค
อันนี้
ส่งให้เขาเช็คของ
หมดนี่แหละ ตัวเช็คตัวเช็คของ รู้ว่าจะโดนอะไร เป่าปากรอ
ขอไปดูข้างหน้าเดี๋ยวของโดน
ได้
อุนอาอาอี
แล้วของจะ
จมูกมันเจ็บจมูกเจ็บ
อุ้ยอะไรครับ แอ่งอะอันนี้แอ่ง ของอ้วน
ไหนอะไอ้แอ้ไอ้แอ้
ขอลองได้ไหมทำไมไม่ได้ขอลอง
ชิมชิมอันนี้ชิม ชิมใช่ไหม
ไม่
เฮ้ย ของแท้
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.